สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับบีอีกครั้งนะในคลิปสั้นนะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้ไพ่อยากบอกอะไรเพื่อนๆบ้างเนาะ ใบแรกตรงกลางมาเลยเฉิดฉายค่ะ แต่ก่อนที่จะมาเฉิดฉายในตอนนี้เนาะมันเกิดเหตุการณ์เหล่านี้มาแล้ว คือ หมดสิ้นเนาะหลายคนรู้สึกหมดสิ้น มีการหย่าร้างแยกทางกันหรือแยกกันทำธุรกิจอะไรอย่างนี้นะในเรื่องของธุรกิจการงานเนาะในเรื่องของความสัมพันธ์ก็มีการแยกย้ายแยกทางกันนะสิบดาบ คือมันสุดแล้วทำให้กลับมาตระหนักรู้นะทำให้เพื่อนๆนะกลับมาตระหนักรู้นะมาเรียนรู้ได้เข้าใจในบทเรียนอะไรบางอย่าง จนสามารถดึงตัวเองขึ้นมาได้ในช่วงนี้เนาะกลับมาเฉิดฉายได้ครั้ง นะคะในการเรียนรู้อาจจะได้รับกำลังใจมาจาก คนที่มีพลังงานของความเป็นแม่ก็ได้เนาะหรือเราได้เรียนรู้และเข้าใจบทของคำว่ารักไร้เงื่อนไขค่ะ พลังงานตัวนี้ค่ะ พอยอมรับได้ก้าวข้ามได้ไม่แบ่งแยกไม่คาดหวังไม่ไปตัดสินใครเนาะกลับมาอยู่กับตนเองนะคะ ด้วยความมุมุมานะมุ่งมั่นนะกลับมาทำพลังงานตัวเอง นะคะ มุ่งมั่นอ่ะกลับมาโฟกัสที่ตัวเองด้วยความหวังเนาะด้วยความหวังอะค่ะในเรื่องของธุรกิจการงานในเรื่องเป้าหมายที่เราวางไว้อะค่ะ คือกลับมาโฟกัสที่เป้าหมาย กลับมาโฟกัสที่ตนเอง เป้าหมายของตนเองเนาะ และทำให้มีอะไรคะแรง ตัวเนี้ยมันจะดึงความกล้าหาญคือหรือ ทำให้เรามีความแข็งแกร่งจากภายในออกมาสู่ภายนอก สามารถออกมาเฉิดฉายได้นะบางคนถึงขนาดได้ออกไปเดินทางไปต่างประเทศนะ สู่ความสำเร็จอะเนี่ย สู่ความสำเร็จ ได้เดินทางเราไป present งานหรือไปแสดงตัวตนให้ผู้คนได้เห็นเนาะออกมาเฉิดฉายได้เมื่อไหร่คะเมื่อเรากลับมาโฟกัสที่ตัวเองนั่นแหละ นะคะ ได้รับชัยชนะได้รับอิสระอย่างแท้จริงนะมีการแยกย้ายก็ถือโอกาสว่าอ๋อมีเวลากลับมาอยู่กับตัวเองได้มากขึ้นเนาะกลับมาพัฒนาตนเองทำตัวเองให้มีความสุขพร้อม ครบพร้อมสมบูรณ์พร้อมด้วยตนเองและดึงศักยภาพเนาะที่มีอยู่ในตัวออกมาค่ะเพราะเรามีฝีมืออยู่แล้วใช่ไหมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะเหตุการณ์เหล่านั้นมันได้ผ่านไปแล้วนะคะ ให้จำไว้ว่าเพื่อนๆมี ศักยภาพมีความสามารถอยู่ในตัวเองอยู่แล้วเนาะดึงออกมาใช้ค่ะ แล้วเมื่อผู้ใหญ่เขาเห็นเนาะ จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ แล้วเราก็สามารถกลับมาเฉิดฉายได้ และเข้าใจบทของคำว่ารักไร้เงื่อนไขจะได้เป็นอิสระอย่างแท้จริงอะนะเพราะเรามีอิสระในตัวเองไงรักตัวเองได้อย่างเต็มร้อยใช่ไหมบริบูรณ์สมบูรณ์พร้อมแล้ว อันนี้แหละค่ะมันจะเป็นแรงดึงดูด ดึงให้เหตุการณ์เหล่านี้ที่มันมีการอ่ะ หย่าร้างแยกทางกันหรือจบกันไป มันจะเป็นแรงดึงดูดให้กลับมาเนาะ ด้วยคำว่า รักตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ เพราะฉะนั้นกลับมาโฟกัสที่ตนเองนะคะ กลับมาดึงศักยภาพกลับมาพัฒนาตนเอง ช่วงนี้หากใครอยู่ในช่วง separate หรือแยกย้ายแยกทางกับใครก็แล้วแต่ในทุกความสัมพันธ์เนาะ กลับมาโฟกัสพัฒนาตนเองค่ะตัวนี้แหละค่ะ มันจะเป็นแรงดึงดูดทำให้ เราได้ออกมาเฉิดฉายได้ก้าวเดินไปสู่ความสำเร็จหรือได้ก้าวเดินไปตามเป้าหมายในสิ่งที่เราตั้งใจไว้นั่นแหละค่ะ รักตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ แล้วทุกอย่างมันจะบังเกิดขึ้น